สบายดีพี่น้องกล่าวสวัสดีสบายดีสวัสดี FC ไว้สู้ๆเพื่อนเด้อพี่น้องเอ้ยหลังจากที่เฮาใส่เบ็ดแล้วเนาะเฮาก็มาถ่ายคลิปใหม่คลิปหนึ่งพี่น้องเฮาส็มาซื้อแนวกินเนาะพี่น้องไปเห็ดกินกับทีมงานเนาะนอนหน้าเหมือนพี่น้องเดี๋ยวไปเถอะเอ้ยเดี๋ยวไปถ่ามเบิ่งบรรยากาศการนอนหน้าเนาะแล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวสืมาซื้อแนวกินเห็ดกินก่อนเนาะพี่น้องมาเฮามาซื้ออยู่หนแถวนี้แหละแถวใกล้ๆเนาะเฮาเข้ามา าสืบกับบ่อีไปเดี๋ยวเาขอไปบึงไปเดือกบึงเราจิเอาไข่จะจะเารสิบห้าบอสแล้วไข่จะทเท่าไหร่ไข่หน่วยเท่าไรสามสองหน่วยสองหน่วยหาบอสสองหน่วยหาบอ หน่วยสามพันเลยสามคิบหน่วยกับสามสิบบ่อิบหน่วยอะใครคิบหน่วยแล้วกัไปเบิ่งกันนะั้างในมีนะสม ทำแล้วบังมยูอะไนี่วมแนมบัอืมสมปีเห็นไหอันนี้มันเป็นแนมแนมแบบกินเลยแนมปีกแนมอะขึ้นนะที่ว่ามัดตองอือออนั่นบมีดบมี่เนาะเร็มากจ้างวงั้นบัห็นจะมันแสจะอะไรีเดก็แทย่ ไปใช่ไปได้เลยพี่นอ้องเดี๋ยวเราไปจา่ายเงินเลยเนาะตอนนี้เขาก็มาตั้งแต่ซื้อคลองเลยพี่นอ้องมาตั้งแต่ซื้อคลองเดี๋ยวเขาจะมาเห็ดกลิ่นมาเอาไปซื้ออันนั้นมาซื้อไข่เี่กซื้อไข่ซื้อเนมเนาะเนม

รูจับนอะม่ได้เลยสำลาก็เหมาะยี่ยงเอาสิมาตาสบายดีเด้อพี่น้องนอนหน้ามือนีย่พี่น้องเลยมานอนหน้ากินข้าวหน้าบรรยากาศก็จะประมาณเด็ดอาหารออมโกฟี่น้องสุดยัดมากมืออื่นเส่าไปเนี่ยมือหนาคัดมาอื่นฉันมันฉันมันมานมืออื่นมาใส่อีกนอกจากเตรียมของมาเเตรียมมาแมนได้เขาว่าได้เตรียมกินกินเส่าเส่าจะเมื่อ นเบาได้ถือข่าได้เตรียมบาสิมันแบบมาเหตุเตอนสาวเลยน,นะนนนข้้นมันถือกบได้พี่นอ้องจะมันจะถือหรือวอร์ได้ละ กายเลยป้าอูไม่มันหาเลยหาาีิต้องอาิดแล้วเกี่ยวคือไข้เน่าเฮ้ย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 เม่นวะโอ้เกียวดีไข่หน่วยเดียวไข่หน่วยเดียวน่าัดต oh, <laughs> ัวเล้เนาะโอ้นปลาเลยพอรอบเนี่ย ก็แหกกระเบิดอะไเพื่อตำมันนะย่างที่เด็กไปซื้อเอลุไปซูไปหายามเบ็ดปะไปเดี๋ยวห้าสีเห็ดอันนี้กินจัหน่อนนะพี่น้องยังมีแฟนทีไปยามเบ็ดก่อนท่านี่หิวกันไหนแต่ว่าอุ่นท้องนะมาตอนนี้ห้ากัดฟูมดก่อนไปเดี๋ยวห้าสิไปถอนนะพี่น้องให้บาซุกถอดโอเคโอเค อย่างจะมันลายโผดไข่เฮาสวยนเอออารเลยอะไรไม่ร้ายโอ้จะแสบขนาดพี่น้องาดหนินขาว่น้กทอดไข่ข้ามือน กิ่งตบก็กินตอื่นตบแ่บอ่ะก็กินตอนเสาร์บรกาศตมสะพาะนแย่งอู้คาดตัวนะชีสตื่นดอเมื่อหรอวผูกงัอคือผูกคำจะคเขาบอกที่แบบนี้่ก็นไ มมีอะมีจองแบนแบนเหถามกันตอนอเดี๋ยวเิมม้ไหมล่ะอยี่เข้ากี่นอเลยเห็ดผาขึ้นอโอ้อดีวีว่าจาัเี๋ยีจะมกสร้างขนาด

แกแหนมในสู okay, name, name, mm ้แหนมจะอ่านสามป่ะแหนมไล่ได้สิแหนมพกอ่านหูตะว่าเขาถอดรู้ว่าเอาไปถอดมือน้ำกระเด็นเนาะจักมมคอยจะกินแหนมอันนี่ซ ต้องเสียวอันนี่ก็ตามติดตัวน้มาจนกระดมือไปที่วันแล้วเลยกูกินด้วยนะกูกินด้วยเราเหตีดูตีเลยกูมตีเลยมัน่ะตีเราของแสบด้วยก่ะแสบเนาะแล้วเนาะ โอ้โอดเนี่ยพี่น้องีบามเบื่อตัมินุกกว่าเดยวจนะกเดอยเดอตนพี่นองตั้เลยเนาะาสิตามแตงตัแตงพี่น้องใส่บาชุกใส่ใส่กระเทียนตามเนาะแหมเบิดซะ ไม่นนุนไม่นุนไม่หนันตาเลยร้ายเสียบายพี่น <c oughs> ้องมาเสียบสิอยู่เนาะเดี๋ยวฟ้าต่าง่อมาหนมามาอยู่หรมาอยู่หรอไปนุนตาพี่น้องตูมาสุั อย่างรั้ไนไป,ปพี่น้องหล้วๆๆเปนี้เดีเร<ม>าทาอันนั้นหาสุกนะเนาะแล้สิากันมานั่งกินข้าว

อาหารดีได้เหมือนกูนไปเอาเสบสบะแค้นมาใส่ก็ดีแล้อเบดกูมันหน่อยโคดบอมันใส่คำเะฮะมันกูเบสิใส่ลงไปกระหวกมึงหนแหละแถวดอนหะแหลมขอขอมะมันขาดเบ็ดพวกกระเทือก

ทอดไข่แหนมทำตัวไปทำกลางแล้วะมาพือานน้อไส้อนน้ำมันต้อมฉาดพวกมสะดวงให้เต็มที่ได้เลยหมูกะนนีงเนาเรียกว่าทางซื้นมัน,นแล้วก,กินเตาก็ม่ต้องบอว่าไรคุยกันสองคนบ้านยดีเด้อพี่น้อ โอ้เขาเนาะเขาเบิดเดเขาเขายืดหน้าน mm. ีแสยู uh, again, ่ขนาดว่าเอามาน้ามือไรปีนึ่งเพื่อนตอนนี้านอยนึ่ตเตนึงเขาอะไรกินอะไก็บ้อานอยมาแล้วน้ามือต่น่อาหนึ่งทำงานดองทำสองสวนบา ใชกับมีไอปลากับมีเนาะแต่มันบริิเหตตอนเด็กหงองเห็ดอยู่ตอนเด็กก็ูมือนะที่ต้มเฟรทต้มต้มไก่ต้มบบกัเนาะุไกโอเคแบคนชเนาะดงกัลกงบบเอดัไก่บลตเยอะเนาะได้ใช้บางกิมนิคกระหูเลยเนาะบะหมีเนรับงานสองมันบดัง ก็บุมอ่ะได้ิตใยมันตื่อแฝใกลองค่บอกนันสีสั้แๆมัไก่เสร็จคือบ่าวเอดีโดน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 ได้หรอไปหัวหน้าเหมือนนี้โดนอะไรโดนนะไปเลยเป็นโดนเหมือนกันเบื่อเพื่ออย่างลันง่วงๆมันก็ ว่าแท้านเรีว่าโจอด่าเอม,มัน,นเนี้ยมันเงียบเเพราะว่าห้อ,อยู่าเลยเน้กาเนานยเลย้มี2านเสียเพี่นเดี๋ยวเขาก็โจอินข่าวกันน่กนเบิเบรอยูเบนอนทานแล้วเไนอนจี่น้องปพีน้องตอนนี้เขาก้าลังกี่จนเขาแล้วก็กากลางเ็นาะเตรียมีนนอนเแล้วนนไปด โอโเจ็นเจเท้าแต่การเยบบ้อยเลยเขานอนอยู่หลดพี่เนาะองเขานอนนานตาาให้ชิ้นงานนอนเนาะส่วนหางกางเจ็บนอนยู่หลดคืนนอนสบายพี่เน,ะนาะม,มีกขะห่มอีครบนะขาดจะมอนพี่นเนาะเจ็บมีนอนไนสองคนเนะาะขาดจะมอนจะทำบุ้ม,มอน มันถือมายากหลายพี่น้องมอนแต่ว่าห่มนี่อันใหญ่เลยนี่นุ่มๆลตไปพี่น้องนี่ก็เตรียมบ่อยู่วันนอนเนาะเฮากนี่นอนพี่น้องนอนกนอนอยู่โลดเนาะถ้านอนตอนแงๆเนาะแล้วกเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งกบอันนี้กบที่เฮาใส่เบ็ดมาดเมเบิ่งกบมาโดอยู่ เฮ็ดหมีกุ๊กนองได้ยัรือยพี่น้องบึงมั้ยบ่นพี่น้องบ่นได้ได้กบสองตัวตัวใหญ่เน้องตัวใหญ่เติบแล้วนี่เกบสามของวาสุกเออได้กบสามได้เกียรติกับหลายตัวเติบเบสเนาะหาที่หลังดิ่งบ่บึงกบวาสุกเี่ยนกบหลายขาดคุนพี่น้องเอ้ยเบ็ดเพิ่นลอยหลังมันจะตัวใหญ่ดอยปลายมีแต่ตัวใหญ่ ไม่าม่นเท่ามี่ไรลายนอนอเบิ้ดไปนอน้กะนระมณนีีนอตเดียวกับข้ากัสีนอนะจ้ะบิ้งบรรยากาตอนเต้าพี่นองมสิเป็นอะไรเนาเบนอนจะตื่นมาเบึ้งบรรยากาศตอนสต๊าก็นอพีนอตนี่พี่นอกตอนนี้ข้ากะสีนอนเนาะกะอันนี้ก็พ่อผหเมฮข้าสีอาไว้มูลซะแล้วกะในเตดนนอกกะบโบมี่ยังเนอพี่นอกนี่ ว่างเปล่าแ้วก็บางยางในฝนตกพี่น้องในเต็นบ่เปียกเนาะเพราะว่ามันกันหนาอยู่พี่น้องไปเดี๋ยวฮาก็สินอนพี่น้องเอ้ยฮาก็พยายามเวทเนี่แล้วกานั่นแหละกบที่ได้ก็คือพี่น้องเห็น,ะน,นละเนอะแล้วฮาก็สิพากันนอนไปพี่น้องเดียวอันมาทาเปาะกันวิ่งเสาเนาะพี่นนะ้นองเอง้ยว่าสิเป็นจนะได้เนาะตอนเสานะเนาะฮาก็สิ ตื่นตอนเสาร์น้องพีたた่น้องกะทาเบิร์งวิวบรรยากาศเนาะแล้วกะทาจบคลิปมืออื่นเสาร์ซะพีいい่น like ้องคลิปกินเขาฮะเนาะแล้วกับออื่นเสาร์กะสิพยายามเบ็ดต่ออีกคลิปหนึ่งนาะพี่น้องกะเบิรงคนละคลิปเนาะพี่น้องไปพี่น้องเดี๋ยวขอโตนอนกันเนาะแล้วก็เพาะกันมืออื่นเสาร์พี่น้องเออเดี๋ยวมาหาเบิรงบรรยากาศตอนเสาร์เนาะนี่แหละเดี๋ยวสิดทายให้เบิรงบรรยากาศข้างนอกตอนเสาร์ไปเดี๋ยวเขานอนก่อน ไปดีตอนซาสอีกเนาะพี่น้องนี่บรรยากาศตอนซาสหลังจากเข้าตื่นไปนี่ฮาจีไปหาไปหาอันนี้เบ็ดเนาะกุเบ็ดเนาะนี่บรรยากาศตอนซาสพี่น้อง กูเบ็ดฮนนะเนาะไปคุน้องเอ้ยน้องแกสลากคิวนี่งไปคิด,ด้เบ็ดเต็งันอยู่แล้วเนาะวันนี้จะมานอนหน่นะนอนพี่นอ้องกะนอนเต็นยู่นอนอยู่เล็ดเนาะไปะเดี๋ยวไปทาเบิง่งอีกคลิปหนึ่งเนาะครับไปกูเบ็ดยามเบ็ดใส่เบ็ดคุณน,น้องเอ้ยเนียกันคน,นละคลิปเนาะ การสลาคิวนีนก็สิไดับเบิลเพียงสมีแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบใจที่นนะมาสู่ทุกคนเนาะขวามาติดตานของเจ้าหมางันจะเจ้าคลิปเดี๋ยวไวขข้พอกันไหมคลิปหนาพี่น้องสลายคิวร์นิกสขอตัวลาไปก่อนขอกราบข้าวบานสบายดีพี่นอ้องบ๊ายบาย